เล่นแค่นี้แค่นี้แค่นี้
โอ้ยตัวหัวหลุดตัวหัวหลุดเว้ยลืมเบิ่งลืมเบิ่ง
แค่ ตัวหัวรถเนี่ยต้องลงมาเดี๋ยวชื่อนี้
โอ้โห
มันตั้งเองเหรอ มันจะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่นดีๆนี่ได้อัดคลิป
เอาไปเอาเพลงอะไร
ตัวอย่างเงี้ยครับ โอ้แค่ดีซองเว้ย
เอาบอกนอนใช้บอกนอนบ่เล่นเหรอ
ชิ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ย
กับกูเดียว
โอ้แค่ดีสามว่ะ
เอามันคือคนละตื้อ
เอากูก็เปลี่ยน
เอาแล้วเปลี่ยนรหัส
อ๋อ
ไปตัวหาตัวเบาเลยได้อีก
นี่คือบ่แบกเมียนมันรวบมันบ่
ตัวนี้แล้วมันจังเลยไร แล้วก็ถือแว่นแว่นเดียวตายก็รอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ยมีแต่โอ้เบิ่งนี่ตั้งย้อนตั้งเที่ยวมันมาอย่างโอ้แว่นอีกโอ้โหโอ้มันจบเร็วดีนี่ โอ้แม่นอยู่บ่กูเบิ่งผิดหรือจังไดนี่ มันจบเร็วเลย
เอ้ยมึงระวังดีเด้อ อันนี้ตีมึงระวังดีเด้อ
โอ้น่ะ
ชื่อซิว ชื่อซิว
บ่อะไรดอกเอาชิวมาป่าอย่างได้แค่นี้มันป่านั่นได้เลย
โอ้มึงก็เบิ่งแหน่แค่ดีสามมึงโอ้
ซิ่วเมดหน่อย
โอ้
โอ้ยอย่ามาเอาแค่รีป่าดิมึงสิลดตัวลงไปอีก
เหลืออีก
บ่ต้องเรียนเด้อบ่ต้องเรียนเด้ออยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเดี๋ยวกูออกไปเรียนตัวเดียวเอง
อยู่บ้าน โอ้ยตัวแบก
เออโอเคโอเค
อยู่บ้าน
เรียนอยู่ในป้อมมันละ มึงออกไปสู่คนเดียวเลย
ไผมีเวียกไผมีเวียกมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดก่อนโลดเดี๋ยวกูนั่งเล่นผู้เดียว มันจะค่อยรวยตัวหำเด่นผู้เดียวสามเด่นแล่นขึ้นแล่นลงอยู่หั่น
ขาดียังไงเอาแค่ดีสาม
โอ้
เรื่องนี้อาจจะเป็นศูนย์เขาเลย
เข้าเสีย
มัน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็ไม่ต้องหาเราครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ย้อนลมนะมึง
บอกว่าต้องถือเข้าขา
โอ้ย้อนโลมอีก
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
ก็บอกแวนลงแวนลงใครลง
ง่าย
โอ้โลมบ่พอออก
เปลี่ยนอะไร
อันนี้รวยอีกนะฝรั่งแปลง โอ้มัน
อย่าไปอื่นซื้อเขา
จะยิงดาขาแล้ว
โอ้ตองตายบักไก่ไก่ว่าต้นวาประมาทเลย
กูเป็นเขาเฮ้ย มึงต่อตีไป แล้วมันก็มาเขามันก็มาเขาขา ท็อปท็อปกูบอกแล้วท็อป
โอ้สวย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 
First
โอ้
นอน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 ไหมมานอน
เรา
เก็บมา
เรา
ออกมาเด้อออกมาเด้อ
ตายท็อปไปตายท็อปเดียวท็อป
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Incredible. เจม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 
โอ้ว่าเลย
มันหนี
มึงไม่มึงไม่อยู่นี่เอากูเดินมาถึงครับถอยมา
Our middle lane tower is under attack.
อย่าไปยืนกับมันนี่อย่าไปยืนกับมันนี่
โอ้ยแต่กูดันถือเมื่อกี้ใช่อยู่
กูที่ตายสองตัว
เงียบไปซะ สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวใจเย็นมันเห็นบ่เป็นมันเห็นบ่เป็น
เกมนี่ เอ้ยแพทนี่เผาแต่ดากระสนะแต่ตัวมังกรหน่อยมังกร หน่อย
Our Dragon Lane tower is under attack.
Enemy has been defeated.
บ่
ข้าวแว่
เลย
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy.
ที่เกิดยังไง
เลยอ่ะ
ยอดอะต้องเป็นอยู่
I'm on it.
เตอร์ตัวอื่นอะไรบ่เป็น
มึงบ่ปี
Slayer has been defeated. Dragon has been
หมูน็อตคือตายน็อตเอาชิวเนี่ย
ดุดันขึ้น
ได้บ่ได้บ่
ไหนก่อน
โอ้หมอแว่น
บ่แข็ง
กูแล้วกูแล้ว
Ultimate.
ก็ข้อไม่ใช่ความ
กูแล้ว
Ally has been
เกี่ยวมันคือมาพี่
defeated.
Our Slayer Lane tower is under attack.
กากอีกแล้วโอ้อยู่ตัวเดียวกันเจกบ่เดินโอ้
แยกดี
ต้องไปถึงแล้ววะต้องไปถึงแล้วโอ้ฟาร์มเล่นรายการอย่างเดียว
Our Slayer Lane tower is under attack.
มันเล่นโมเป็นดีๆวะมัน
An enemy has been defeated.
Our middle lane tower is under attack.
ไม่อาจตัดขาด
เว้ย
โอ้ก็ถือขาอยู่พอดีหรอกนะ
ตัวมันตายเลยเถอะ
อยู่บับแดงอยู่บับแดงอ่ะ
มันเด่นบ่เป็นเนี่ยแต่มันก็ได้คิวเด่น
ไอ้ถือขา
เข้าที
มีคนตายอ้าวตายได้ทอเมียไหม
An enemy has been defeated.
แน่
Down.
โอ้หมดถึงวะไปมาเลย
Our middle lane tower is under attack.
Defeated.
โอ้มันดันป้อมอย่างเดียวไอ้พวกห่า
มันดันนิดยังบ่ได้หรอ
แสงสว่างที่เอาชนะความมืด
ตายตัวสองตัว
ตัว
ติ้วมันเก่าหลัง
บอมันชัวมันชัวมันชัวอย่าไปว่ามันก็เรียนในทางมันละ
แต่กูตัวกูก็บ่จนกูโลมหรอก กูยังด้วยกูโลม
เฮ้ยโลกมัน ไม่ได้เข้าไฟเนาะ
โลมไม่ได้เข้าไปโลมเข้าไฟ
Line has disappeared. Send in the ballista.
นั่นน่ะปอกเลยวะ
มัน ไม่ได้เข้าไฟนี่มันเรียนตรงหลังบ่า
เดี๋ยวมา น็อตไลออนลูกพี่น็อต
มันเข้าบ้านมัน
เข้าบ้านก็เอารถไปหยังเดี๋ยวนี้ยาก
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ที่พากูอยู่ไปเอา
เอาตัวนี่
กดเขาได้เลยกดเขาเนาะ อ้าวเอาไม่เป็นไง ไปกูเนี่ย
An enemy has been defeated. An enemy
เดี๋ยวไปครับ
Lane tower is under attack.
คนวะ
ไอ้ตัวกูไปย้อนในป้อมมัน
บ่ได้ถึงเรียนวะ
Bravo!
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยกูรวมย้อนเดี๋ยวมึงเห็นมาวัน รวมย้อนเดี๋ยว
เอาไป
ถือคาอะไรนี่มาซอยได้นี่
อีหยังว่าเปลี่ยนนี้ติดป้อมแตกอยู่จังไหนอ่ะโอ้
ว่าถึงวะ
บ่กันบาท
ตอนแล้วตอนแล้ว
Onslaught.
โอ้ยจะตันแรงยังตายก่อน
เอาไปกิน
บวกไปบวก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 อย่าไปยอมอย่าไปยอม
Team has destroyed a tower.
อย่า
An ally has been defeated.
หนึ่งสองสามสวนครับ
You have defeated an enemy.
ชิวไปเลย
Ultimate.
เสียวเสียว
ในสนามรบ
ยืนตายแล้ว
กันเลย
เจ้าพลาดก็คือ
แบ่งกัน
เฮ้ยไกลๆตัวเขามีคนเขามีคนเขา
ล้างเขา
เงียบไป
โอ้ย
Defeated.
เจียอีกแล้วเจียอีกแล้วบอกไม่ใช่เจียแค่เจียอีกยังวะ
กูนึกว่าจะมาไถนี่กูบ่มีนี่เรียนเจ้าของหนี
Kill.
คิวแมวนี่
กูแต่ที่จะเรียนหนีมันตั้งอยู่กันเลยเนี่ยต่อยไปคนละต่าง
โอ้เดือน
บ่บ่บ่
โอ้ยถือบอลขาย
เขาป้อมมึงนั่นเลยบ่กูมีนั่นกูไม่โดนมันกูสิดันเขาป้อม
เผ่าข้าคืออาบิส
ลงมาล่าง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 แต่บ่มีปัญญาเอาป้อมลงไปล่างไป
ความแตกเด้อนี่
แตกตัว
Our Dragon Lane Tower is under attack.
แตกตัวออบเล่น
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
ตายแล้วสิตายแล้ว
เอา
ดุดัน
เร็วเร็วเร็ว
เอาอย่าง
Your tower has been destroyed. Shut down. Double kill.
ครับไปครับไปตีเฮ้ย
โอ้สองอันตี
You have defeated an enemy.
ก็คือตาย
มัน
Our middle lane tower is under attack.
สายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ป้อมแน่ป้อมกลางอีกเดียว
อ้าวเอาไปครับ
แต่ดากัสนาแล้ว
แค่บวกบวกบวกอย่างเดียว
บวกตัวเฮากับบวก
เอาไม่ไกลเอาแม่เอาไม่ไกล
มันบ่เอามันบ่เข้า
Has destroyed a tower.
เกิดข้อผิดพลาด
ไปแล้วดาก็ดาก็ดา
เวลาปลอมไปก็ได้เอ้า
เอาไปกิน
ยังคิวเข้าไปเนี่ยน่ะ
อู้ต้องไงหน่อย
Your team has destroyed a tower.
กัน
ตามมาตามมา
สักวัน
เอาละครับ
Slayer
น็อตเอาละ
Defeated.
มันอันตีกันนะ
เอาตัวเดียวอีกแล้วเอาตัวเดียว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้ที่เปิดที่ฐานได้ยังวะ
Enemy has been defeated.
แยกอีกบ่โอ้
อ้าวอันตีไง
เองที่ข้าได้ที่อยู่ที่ผมมาซอยกู
ก็จะว่าเอาดา
รอบคอบไม่ใช่ความขี้
โอ้ยไปยังดักปดบอกเจอท่านบ่เจ้าอ่อน
ไก่ยอดต่อแยกเลย
I will
โอ้ยทำป่องบักไก่ย่างพาที่กระโดด
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Double kill.
เขาด่าพัฒนาเลย
Your team has destroyed a tower.
ชนะแล้วเนาะเอาดา
เป็นที่ได้อยู่
ไปไหน
Your team has destroyed a tower.
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
คิวที่แห้งแต่ว่า
เนี่ยไม่ชิวเอง
Your team has destroyed a tower.
แต่ว่าแม่นมีสตันมีปัญหาเขา
วันนั้นเลยสิตายอันใจร้ายนำตาย
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
จากนั้นมากายไป
ย้อนที่มาแล้วย้อนที่มาแล้วย้อนมาแล้วมีสตันแน่นอนมีสตันแน่ต่อมา
เอาดาผู้เดียวได้อยู่บ่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
เอาดาผู้เดียวได้อยู่
ได้ได้ได้
กูเยอะมันหนีกูเออมีร่มเออมีร่มกันมั้ง
ดุดันขึ้น
มึงเบิ่งของยอดเนี่ยมึงไปหลวงยอดเข้ามาถึง
ของกระช้าง แว่นบ่ซอยมันว่าหั่นน่ะ มันเจ็บอยู่
Dark Slayer has been summoned.
ไปเทิงเลยเด้
ขอมาหลายๆ โลด
ไปเทิงเลยเด้
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้
ง่ายๆ โคตรถึกเลยนะ ยอด
บักเทวนี่ก็
เฮ้ย บ่ได้
เฮ้ย มันก็ตีบ่ตายเดียว
อู้ สองตัวเลย มาซอยกูเนี่ย มาซอยกูเนี่ย
Holy Dragon
สองตัวเลย
has been defeated.
แรงขึ้น
ดีผ่าน
ดุดันขึ้น
กิ้วคือ
หานี่เดียวมัน เฮ้ย
มันปรับใหม่นี่
เอาเที่ยวก่อน
An enemy has been defeated. You have been defeated. Onslaught. An enemy has been defeated.
โอ้ย อย่าแจก อย่าแจกกันแน่นั่นเจ้าล่ะ
Shut down.
แต่ติดมาแต่บน มาแต่กลางครับเลย แม่งว่าทีบ่ตายยังตายอยู่เลยสองตัว เอาบ่ยอด
ไปไหนวะ มันแล่นหนีแล้วเว้ย ต้องไผมาวะ
ย้อนสโลว์เด้อ
โอ้ ย่างบ่ได้ ย่างบ่ได้
มีแพนด้าอยู่ มีแพนด้าอยู่ แพนด้าอ้อมหลังอยู่ แพนด้าอ้อมหลังอยู่
มึงมีบัฟแดงนี่น่ะ ย่างบ่ได้ไกล สู้น้ำมันนะ สบาย นี่ดิ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เกิดจ้ะ
สบาย ยังมาสบาย
นั่นติล่ะ อย่าให้แพนด้าออกโล่งมันเดียวนั่นติล่ะ
เอาเที่ยวกัน สาม สอง หนึ่ง ไป
เอาไปกิน ใช่
เอามันติล่ะ
หาวิ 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 สาม สอง หนึ่ง
เอาป้อม เอาป้อม กะตีดินเนี่ยป้อม ตีมันเป็นสามทาง
An ally has been defeated.
มันมีเกราะ
สักวัน
มันก็มีเกราะ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุด
เน้นรุด เน้นรุด ใจเย็น เน้นรุด เน้นรุดให้
กลาง กลาง
มาเลยนี่
ดาวกระจาย
เอาไปแม่เฮ้ย
You have defeated an enemy. You have
ปล่อยมันมวย
มึงยังวะ มึงยังวะ
An enemy has been defeated.
ตายหมดแล้วเนาะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ย แพนด้ากูเห็นยังว่าแพนด้ากู
โอ้ ไปยืนเดากกไม้อยู่ โอ้ย
เลย
โอ้
An ally has been defeated.
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวอะไร
ก็สมควร
เฮ้ย เดี๋ยวกูหลุด มึงได้ยินกูบ่นี่
ได้ยิน ไปยืนแจก ไปยืน
มันไปบ่ได้เลย
แล้ว ไปยืนแจก
An ally has been defeated.
มันดันป้อม
โอ้ แม่มันยังเบิ่งอยู่นี่
มันตามแก
เผ่าข้าคืออบิส
ยังวิ่งอยู่นี่
มันแล่นผ่านป้อมซื่อๆ เลยนี่
Our middle lane tower is under attack.
ศูนย์บ่ได้แล้วนี่
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
บ่ได้สู้ย้อนบ่ได้
ในสนามรบ หากเจ้าพลาดก็คือตาย เงียบไปซะ
กูว่ามึงต้องรีบเรียนใหม่เลย
ตัวทาย
กายอันนี้เอานี่มึงยังส่งเมสเซนเจอร์ได้อยู่ อยู่แต่ในเกมมึงขาด
โอ้
เล่นบ่ได้เลยนี่ยืนอยู่หม่องเก่าบ่ไปไสเลยนี่ มึงออกเกมหน่อยเบิ่ง ออกเขาไม่เลย
มีตัวออมหลังเด้อ มีตัวออมหลังเด้อ
An enemy has been defeated.
ก่อให้เกิดข้อ
กระจุกกระติก
An enemy has been defeated.
AFK เลยมึงก็เนี่ยนี่วะ
Defeated an enemy.
นี่มันยังเล่นได้อยู่
ย่างกันบ่ได้เลย ผมยังบ่ทันได้
เออ แพนด้า ไปเคลียร์ ไปเคลียร์เลนไป เคลียร์เลนไป แพนด้าไป
คือว่า AFK แพนด้าวะ
จะออกเลย
ไปทำหน้าที่ออฟเลนไป
จังได๋
เอาไป
มันก็บ่เฮียงล่ะนี่
ไปแล้ว
มึงย้อนบ่มีดาเมจที่มีแต่แม็กสโล
รอบคอบไม่ใช่ความขี้
สโลว์ซื่อๆ บ่มีหยัง
กำมันแล้ว กำมันแล้ว
อยู่ล่าง อยู่ล่าง
Your team has destroyed a tower.
โอ้ โดด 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 โดดบ่ได้
An ally has been defeated. Ultimate.
ดาวกระจาย
Shut down.
บ่ทัน โดดบ่ได้
อย่าย้อนสิตายนะว่า
ในสนามรบ หากเจ้าพลาดก็คือ
กูยามออก
คันย้อนมันออกดาเมจเนาะ กลัวมันยิงเฮาตายนี่
ตายแล้ว บ่ได้ดาเมจ
ได้บ่เนี่ย
อย่าลง
อ้าว อ้าว อ้าว
An ally has been defeated.
จะเกิดผู้ใด
An enemy has been defeated.
ไอ้กูถือ AFK ที่ได้ดาวบ่
หากเจ้า
You have been defeated.
จบสิสวยได้
ของข้าแล้วสินะ
โอ้ ถือย้อนขา มึงปัญญาอ่อนอยู่นี่ กูอยาก
บ่ได้ถือย้อนขา
ไปนี่นั่งกันกูนี่
ก็ได้นี่ว่า
ไม่ยังเล่นบ่ทันได้นี่
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เฮ้ย พี่เอาเนี่ย
สองทาง สามทาง สามทาง
เบอร์ซิวตัวเดียวเลย ซิวตัวเดียวเฮ็ด
แฮงชิบหายเลย
มูดไปเทื่อละสามเลย
เออ แม่น
An enemy has been defeated.
มึงไปไส ฟันมึงกันน่ะ
An enemy has been defeated.
หายไปกับตาเลย
ได้ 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 ได้อีก
An ally has been defeated.
ย้อนยังอยู่เลย สกิลขนาดนี้ คุ้มเม็ดป้อมบนเด้อ หลอกป้อมล่าง
Has been defeated.
แรงขึ้น
ไปบนเลยเด้อ
ดุดันขึ้น
อุ้ย อุ้ย เกือบตาย
An enemy has been defeated.
ไปบน
แอคทีฟ
ดาวกระจาย
ไปบนเลย
Our Infinite Slayer is pushing. An enemy has been defeated. Ultimate.
มึงไม่เอาอยู่ประเทศนี้
เอ้ย เอาเลย
สายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ศัตรูแตกหมดแล้ว
โอ้โห โอ้โห อย่าเข้าไปตีมัน
Your team has destroyed a tower.
ฉันได้
โอ้
ใครมาเห็นมัน
อย่าตีป้อม อย่าตีป้อม
An ally has been defeated.
จะตียังไงมันสิฆ่าเฮา
อย่าไปตีป้อม เอามา
บ่ได้ตีเลย ชอบ
ชอบตี
บ่ได้ตี ชอบเป็นตี
บ่ อันนี้มันตี ตีคลิปมันตี
เดี๋ยวเราเล่นตามเลยบ่
ไปได้ ไปได้ เด็ดเด็ดเด็ดอยู่ ตัวเนียนๆ นี่นะวิ่ง
I will stop at nothing.
บ้าบ่ ดาวกระจายยังบ่ทันฮอด เออ มันแตกก่อน
กูเห็นเงามันแวบๆ อยู่
ก็ยังว่ามันบ่ทันฮอดป้อมอยู่ มันแตก